เอาละครับก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับมีอยู่ผม Mikasa Saori นะครับดูกันในเกม P.O.P นะครับ เรียกว่า P.O.P ดีกว่าเผื่อทุกคนอาจจะไม่คุ้นชื่อนะครับ จริงๆชื่อเต็มมัน Prince of Pirate นะครับแต่ว่าอันนี้เป็นก็เลยแบบ Prince of Pirate ก็คือ P.O.P นะครับผมก็เรียกว่า P.O.P ก็อยู่ในเซิร์ฟเวียดนามเหมือนเดิมนะครับแต่ทีนี้ก็อยู่กับตัวใหม่ <laughs> อยู่กับนายที่ชื่อว่าเอ่อซูเปอร์มิคาสะนะครับ เป็นรหัสใหม่ที่ผมสร้างขึ้นมานะครับเพื่อที่ จะ เก็บตังค์ซื้อนะครับเอ่อ SUPER ZORO ซึ่ง SUPER ZORO เนี่ยความสามารถพิเศษคือมันตีหมู่นะครับตีทั้งทีมอะแล้วก็ถ้าไม่ตายทั้งทีมด้วยนะครับ แล้วก็จะมีการติดสถานะเกิดขึ้นด้วยนะครับซึ่งมันโหดมาก <laughs> คือสถานะแบบที่ว่ามันติดก็คือถ้าไม่ตายก็ จะเป็นสถานะที่แบบว่า เออไม่ไม่ไม่มันจะมันจะเลือกนะครับว่า ใครที่มีเลือดมากที่สุดในทีมนะครับมันก็จะติดสถานะคือ หัวใจนะครับเป็นสถานะหัวใจก็คือสับสนนะครับก็ไม่ใช่สับสนดิก็คือยั่วยุนะครับ ซึ่งสถานะยั่วยุเนี่ยยั่วยุก็คืออ่ากลับไปตีทีมตัวเองนะครับ ส่วนถ้าไม่มีทีมตัวเองเหมือนกับว่าทีมตัวเองตายหมดแล้วนะครับก็จะตีลมนะครับจะจะตีลมไปเลยก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับแล้วก็ตีฟรีอย่างเดียว ก็เป็น turn ที่เสียเสียฟรีนะครับ แต่ถ้าเป็นการลงดันอย่างเงี้ยคือโซโลมันจะปาดทีเดียวหายทั้งทีมไงคือมันโหดมาก <laughs> คือตอนนี้ถ้าเอ่อผมยอมรับว่าผมต้องเปลี่ยนเกมเล่นนะครับคือนะยังไม่ได้ดูเฮียอะไรเลย <laughs> คือมันเร็วมากโซะเดียวไปเลยเห็นไหม <laughs> โคตรโกงอ่ะ คือแบบฉับเดียวหายหายทั้งทีม คือแบบไม่ต้องสืบอ่ะ จุบอืมดูดิ ไม่ต้องสืบอ่ะทีเดียวหายทั้งทีมอ่ะโคตรโกง <laughs> โอ้เกิน ฉับเดียวไปเลยอืม สำหรับพวกลงดันนะครับอ่า SUPER ZORO จะเป็นตัวที่ดีมากๆนะครับ คือแบบ มันต้องเก็บทองเพิ่มอีกสักหกหมื่นนะครับถึงจะได้มานะครับสำหรับ SUPER ZORO มันเกรียนแค่เฉพาะดันนะครับแต่ว่าสู้กับคนมันก็จะ เอ่อมีมีการแบบอ่า delay นิดนึงนะเพราะว่ามันอาจจะฆ่าไม่ตายก็ต้องใช้เวลาอีกสักหน่อย ขนาดติดบล็อกแม่งยังตายห่าเลยโอ้เกิน <laughs> ติดบล็อกเมื่อกี้สองตัวยังตายเลย หยิบ บนหันติดบล็อกตัวหนึ่งก็ตายตายอยู่ดีคือแบบ นี่แหละถ้าเป็นแบบบอสแบบนี้นะครับมันก็จะเห็นสถานะง่ายขึ้นนะครับซึ่ง ผมไปลองมาแล้วก็ติดหมดนะครับอืมติดหัวใจแล้วเห็นไหม แล้วก็จะติดสถานะผีสถานะผีน้อยนะครับ สถานะผีน้อยเนี่ยก็จะเป็นอืมไปแล้วเจ็ดหมื่นตายหาอยู่แล้ว สถานะผีน้อยก็คือลดโทสะก่อนนะครับแล้วค่อยตีนะครับ ลดโทสะครั้งละยี่สิบห้านะครับต่อต่อถึงต่อหนึ่งต่อหนึ่ง turn นะครับแต่โซโลจะทำให้ติดถึงสอง turn สอง turn ด้วยกันนะครับ อันนี้คือตัวอย่างคร่าวๆว่าทำไมโซโลถึงโหดมากนะครับ อันนี้คือหลังจากที่ว่าผมไปตีกับเอ่อรหัสน้องผมนะครับแม่งชื่อก็เฮียแล้วพรทับ อี เอ็กซ์ อี นะครับเป็นตัวเลเวลแปดสิบแปดนะครับเนี่ยตัวเลเวลแปดสิบแปดก็จะเป็นสายนี้นะครับ นี่เป็นเป็นใช้อาโอคิยินะครับอาโอคิยิเป็นพลเอก ก็อัดเป็นของม่วงนะครับ ของม่วงคือของเกือบจะเป็นของของที่ดีที่สุดนะครับ ก็เลเวลแปดสิบแปดนะครับ ตอนนี้ก็เลเวลเจ็ดสิบห้าเองนะครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะทำไมถึง SUPER ZORO ถึงรู้สึกว่าเก่งเหลือเกิน ก็ไปดูเลยครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะ อันนี้ไม่ได้พูดเล่นนะ อ่าดูนะครับ อืม ดู ปาดไม่ค่อยเข้านะ ดูแข็งแปลกๆนะ อืม ดู ก็ อืม ผมทำให้ตายไปละ ทีนี้จังหวะนี้ก็สับปึ๊บหายทั้งทีมเหลือตัวเดียว ซึ่งผมเลเวลเจ็ดสิบห้านะครับ ซึ่งแบบมันต่างกันนะ ผมตีไม่ค่อยเข้า ดูสังเกตดีๆ ผมตีไม่เข้านะ แต่โซโลจะปาดแรงมาก พอตีสถานะหัวหัวใจปุ๊บ จะตีเบ้าปุ๊บ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น บึ้ง <laughs> โอ้ สู้ไม่ได้อะคือแบบแย่มากนะ คือแบบมันมันเกรียนอะมันโคตรโคตรเกรียนเลยแหละ ไม่ใช่ไม่ใช่เกรียนเฉยๆมันโคตรเกรียนเลยแหละ ไม่ใช่อะไรนะ คือลูกน้องที่ผมไปหยิบมาทั้งหมดมาครับมันก็คือดูดิ ลูกน้องผมเลเวลแปดสิบก็มีนะ อันนี้คือลูกน้องนะครับ ก็จะเป็นแบบลูกเรือเนี่ยแปดสิบห้า อย่างเงี้ย คือแบบโดนปาดทั้งทีมหายก็ก็เป็นนะ <laughs> คือแบบแม่งสู้ไม่สู้ยากมากไอสัตว์ โคตรเกรียนเลย โอเคเดี๋ยวผมกดให้ดูแล้วกันนะ ว่าโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจไม่รุ่น คือผมแม่งถลุงทองหมดเลยอะผมมีทองอยู่ไม่เยอะนะครับ มีตอนนั้นเก็บมาสามแสนเพราะว่าทำกิจกรรมให้มันเสร็จๆนะฮะไม่ใช่หรอกคือ คือที่ผมทำก็คือทำให้กิจกรรมมันเสร็จนะครับ เพราะว่า กิจกรรมมันจะหมดพอดีนะครับ ซึ่งมันจะ มันจะมันจะช้านะครับ มันจะไม่มีสิทธิพิเศษแบบนี้อีกแล้ว อันนี้คือตอนที่ผมไปหาลูกเรือนะ หมึบดู ดูเขาแปดสิบห้าจะเจ็ดสิบสองตอนนั้น คือแบบหัวเรือโคตรแข็งแต่แบบ สู้ไม่ได้อะ คือแบบมันมันมันโกงมากอะถ้าสังเกตอีกอีกทีนะครับ ตอนที่ว่าหัวเรือติดสถานะหัวใจปุ๊บตีลูฟี่ลูฟี่ตายเลย อันนี้คือสถานะแบบยั่วยุนะครับ ยุไปตีทีมตัวเองให้ทีมทีมตัวเองตายนะครับ ซึ่งมันแบบโคตรเหี้ย ตอนนี้ก็แบบ ก็ตอนช่วงนี้ก็ผมก็ไม่ได้ลงคลิปอ่า Shadow Fight สาม อีกแล้วนะครับ ก็อาจจะมีเกมแบบแบบนี้นะครับซะมากกว่า เพราะว่าผมอาจจะใช้เวลาน้อยลงนะครับ เกมพวกนี้นะครับทำให้ผมรู้สึกว่าเวลาเล่นเกมแล้วผมได้มีเวลาพักมันไม่เหมือนแบบ Shadow Fight อะ Shadow Fight มันสามารถเล่นได้เรื่อยๆ เหมือนมันมีพลังงาน มันไม่มีพลังงานนะครับ มันคือก็เล่นแบบไม่เหมือนภาคสองอะภาคสองก็จะมีหลอดพลังงานนะครับ เป็นเป็น infi เอ่อจะเป็นแบบพวกเอ่อถ้าเป็นโปรก็จะเป็น Infinity พลังงานนะครับ ก็ สบายใจได้เลย โอ้ย ไอสัตว์ มันกดไม่ค่อยติดนะ แป๊บหนึ่งนะครับ เปิดลงละครแฟลชแป๊บ โอเค มันจะทำให้เต็มจอได้ เออ โอเคนะครับ ก็ช่วงนี้ก็เล่นกีตาร์ไปด้วยนะครับ ก็เลยรู้สึกว่า อืม ไม่ว่างเลย ก็หัดกีตาร์อยู่นะครับ ผมมักจะจดจ่อกับอะไรที่อยากทำซะมากกว่านะครับ อ่ะ ตีเบ้า ไม่ ไม่มีอะไรโดนใครทั้งสิ้น โซโลก็จะเป็นแบบตัวที่โกงอีกอย่างก็คือเวลาตี อ่า ตี ตี ตีธรรมดาเนี่ย จังหวะตีธรรมดาเนี่ย มันก็จะฟื้น อ่า โทสะนะครับ ยี่สิบห้า ทั้งทีมนะครับ ซึ่งมันเหี้ยจัดอะ <laughs> พูดตรงว่าเหี้ยจัดก็ได้นะครับ คือมึงเหี้ยมาก เออ มัน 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 มันเพิ่มให้ทั้งทีมนะครับ แล้วก็เพิ่มให้ตัวเองอีก ยี่สิบห้า ก็รวมทั้งการตีก็จะเป็น เอ่อ ห้าสิบ นะครับ ห้าสิบ ใช้ตัวฮิวสองตัวก็ครบหนึ่งร้อยพอดี ใช้ท่าไม่ตายได้หนึ่งครั้ง แล้วก็ฟื้นโทสะตัวเองอีก สามสิบห้า คือแบบ <laughs> โอ้ แม่งโหดเหี้ยๆ คือแบบมัน มันเกรียนนะ ถ้าถามว่าเก็บ อ่า เก็บ ห้าแสน ซื้อเรลลี่ดีไหม ซื้อเรลลี่ก็ดีกว่าอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าทำไมถึงเลือกโซโลก็คือความสามารถพิเศษของโซโลมัน มันเห็นได้ชัดมากเลย โอ้ย ไม่ได้คุยอะไรกันเลยนะ ทีเดียวก็บินละ คือมันลงดันได้สบายอะ จริงๆนะ มันลงดันสบายนะครับ ของโซโลนะ แต่ว่าถ้ามันแบบ ยังไงว่าลงดันสบายก็จริงแหละ แต่ถ้าไปสู้กับคนมันก็จะแบบ ถ้าเจอคนที่เวลสูงๆนะครับ แล้วก็มีตัวแบบแก้ทางไม่ได้ก็ซวยไปนะครับ โอเค หาสมบัติกันต่อนะ ตอนนี้ก็จะทำให้เป็นของแดงทั้งตัวแหละ ตั้งใจว่าจะอัดเป็นของแดงทั้งตัวนะ เทรด อืม ได้ยัง โอ้ ร้อยห้าสิบ ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ คือตอนนี้ก็พยายามทำของแดงให้ทั้งตัวก่อนนะครับ ถ้าของแดงทั้งตัวมันก็จะได้ อ่า เขาเรียกว่าความสำเร็จเพิ่มนะครับ อืม ตอนนี้ก็โซโลก็จะเป็น เอ่อ แหวนม่วงนะครับ แหวนม่วงก็จะเป็นแบบระดับเวลเจ็ดสิบห้าก็คือตามเวลนะครับ คือความแบบมัน มันเกรียนมันก็เกรียนอยู่แล้ว <laughs> มันไม่ต้อง มันไม่ต้องพูดอะ ไอ้ ไอ้โซโลมัน มันสบายมากเว้ย คือสำหรับคนที่หัดเล่นนะครับ ก็ ถามว่าแนะนำไหมก็แนะนำฮะ แต่ว่าช่วงแรกๆมันจะมีทองไม่ถึงนะครับ ทองเริ่มต้นเราจะได้มาที่ สองแสนสี่ นะครับ ส่วนโซโลจะขายอยู่ที่ สามแสน นะครับ ผมเพิ่งมา ผมเพิ่งมาได้ซื้อช่วงเลเวลหกสิบ กว่าๆเอง จึบ อืม นั่นแหละ ก็ซื้อวันเดียวกันที่ซื้อ ซื้อช่องชุด ทั้งชุดสูทนะ ซื้อชุดสูท ซื้อสัตว์ขี่ ซื้อโซโลนะครับ ซื้อของที่เป็น เอ่อ เอ่อ อะไรวะ เอ่อ ของแต่งนะครับ มันเป็นของแต่ง แต่งใน เอ่อ ในห้อง ห้องสัตว์ขี่นะครับ เออ แต่ผมก็ยังไม่ได้ทำนะ เดี๋ยวผมเอาไปทำทีหลังก็ได้ โอเค มึบ อืม อยู่เฉยๆไป ตีไม่ได้ อืม ไม่โดน damage ทุกคนจะเลือดเต็มหมด แล้วก็ ตุ่ม เก้าหมื่นเก้า ก็ เอ่อ ถ้ารอดก็ ก็เจ๋งพอ ถ้าตายก็ซวยไป โอเคนะครับ เดี๋ยวผมไป ใส่ของตกแต่งของอ่าเหี้ยติดกดไม่ติด ไอสัตว์เอ้ย โอเคพลิกด้านหน่อย เย็ดแม่ ไอ้ห่าเอ้ยสงสัยโทรศัพท์นี่น่าจะไปแล้วฮะ โอเค ห้องสัตว์ขี่เนาะ ตรงนี้กดไปที่สัตว์ขี่นะครับ แล้วก็กดไปที่แฟชั่น โอเค ไม่ใช่ไม่ใช่ อันที่สอง นะครับ แล้วก็กดแท็บไป เพราะว่าผมซื้อมาหนึ่งนี่นี่นี่เจอละ อันนี้ก็จะบวกเป็น ซี Attack กับเลือดนะครับ ก็กด double เข้าไป มันก็จะบวกเข้าไปอีกนะครับ ซึ่งถ้าถอดมันก็จะอยู่แค่ เดี๋ยวถอดได้ปะ อ๋อถอดไม่ได้อีกสัตว์ <laughs> จริงๆมันควรจะถอดได้นะ แต่มันถอดไม่ได้ก็ช่างแม่งมัน นะครับ ก็ถ้าถามว่าซื้อมาทำไมก็มันจะบวกนะครับ มันจะบวกพวก เอ่อเกรดทั้งหลายแหล่นะครับ ถ้าซื้อมาเป็น M Attack ก็จะเป็นแบบสาย mage นะครับ สายตัวเวท การโจมตีเวทนะครับ M Attack ก็ของผมก็จะเป็น C Attack เพราะว่าโซโลก็จะเป็นสาย Critical นะครับ เป็น C Attack Critical Damage ส่วนคนที่บางตัวมันเป็นสาย P Attack นะครับ เป็นการตีปกตินะครับ ก็จะมีแบบพวก แบบนั้นอยู่นะครับ แล้วก็เป็นแบบป้องกันก็จะมีนะครับ พวก C Def นะครับ C Def M Def แล้วก็ A A Def นะครับ อีกอย่างก็จะเป็น เอช พี นะครับ เป็นเลือดไอสัตว์ ชิบหายอีกแล้ว เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผมขอรีก่อน เฮ้ย บ้าบอ บ้าบอคอหอยหลอด แล้วก็กลับไปหมด หมด ไม่ต้อง ไม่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 กูไม่ต้องการแป้นพิมพ์ ไม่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 กูไม่ต้องการอันนี้ ไอสัตว์กูหลอนมาละ ลงละครแฟตไอสัตว์ เออ นะครับ ผมต้องการลงละครแฟตนะ เพราะว่ามันจะได้เล่นแบบเต็มจอนะครับ มันจะดูง่ายๆ แล้วก็นิ้วมันก็จะกดง่ายด้วย โอเค ต่อไปเราก็ต้องเจอลากินะครับ ลากิก็ตอนช่วงตรงนี้ก็จะเป็นแบบ เอ่อ ช่วงที่ว่าเราต้อง ช่วงลูฟี่ที่แบบขึ้นมาบนเกาะท้องฟ้าก็จะมีแบบเรื่องวุ่นๆเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายนะครับ ผู้คุมกฎที่แม่งเยอะชิบหาย หยุด ไม่ต้องกดแบบ กด กดรีบ กดเร่งก็ได้ ก็แบบสู้แบบเฉยๆ แบบโซโลมันแบบเกรียนอะ มันชึบหาย damage มันไม่ มันไม่สมควรที่จะเกิดขึ้นแบบนี้นะ เพราะว่า จริงๆแล้วมันก็แบบตีหมู่ทีเดียว damage ขึ้นเป็นแสนอะ คือแบบ ถ้า ถ้าของผม ถ้าผมแบบอัดจนแบบ ถ้าเล่นแบบทุกวันแล้วแบบ ถ้ากูมีเติมอะ เออ พูดตรงว่าถ้าผมเติมนะครับ ถ้าผมเติมก็แบบป่านนี้ผมก็ไม่ได้อยู่นี่นะครับ ผมก็ทะลุไป Water Seven แล้วนะครับ คือแบบไม่ได้รีบนะ แต่ว่ามันก็ต้องไปให้แบบ ไปทันรหัสน้องนะครับ แล้วก็ ตอนนี้ตัวหลักนะครับ ตัวตัวตัวหลักที่เล่นอยู่ตอนนี้ก็เลเวลหนึ่งร้อยสิบเจ็ดนะครับ ก็จะเป็นเอ่อ ไอ้เจ้าโจทาโร่นะครับ โจทาโร่เนี่ยเวลร้อยสิบเจ็ดนะครับ ก็ ตอนนี้เวลหนึ่งร้อยสิบเจ็ดพอดีเป๊ะ อยู่ที่คุจานะครับ อยู่อยู่เกาะคุจา อยู่เกาะสตรีนะครับ เกาะที่บัวเฮนค็อกอยู่นะครับ ตามเนื้อเรื่องแหละ ก็ไปหลังจากที่ว่าโดนบาโทโลมิวคุมะตบนะครับ ก็จะไปอยู่ตรงนู้นหมดนะครับ ต่างคนต่างกระจัดกระจายนะครับ ก็ ช่วงนี้ก็ไม่ได้แบบลงดันเยอะนะครับ ขอทำของก่อนจะไม่รีบนะครับ เพราะว่ามันเริ่มแข็งแล้ว เอ่อ มีฮอก มีฮอกเริ่มปาดไม่ค่อยตายแล้วก็ เอ่อ damage หายเยอะนะครับ หายมากพอสมควร แต่ตอนนี้มีทองดองอยู่ประมาณแสน เอ่อ สองแสนสองนะครับ ซึ่งจะเกือบเท่าทุนที่เขาให้ละ ถ้าถามว่าเก็บ เก็บสามแสนซื้อโซโลดีไหม ก็ตามที่เห็นนะ มี มีอย่างนี้ให้ดูก็แบบสบายนะ ไม่ใช่นำร่องนะเนี่ย อันนี้คือไม่ได้นำร่องนะครับ นำร่องจริงๆผมไปทำมาแล้วก็คือแบบลองทำทุกอย่างที่แบบในรหัสหลัก ทำหมดเลย ทีนี้รหัสรองมันจะเดินง่าย <coughs> โอเคนะครับ ก็ ถ้ายังเล่นอยู่อย่างนี้ก็แบบมันก็ไม่ต้องรีบนะ ก็เล่นไปก่อนนะครับ ไม่ต้อง ไม่ต้องไปแบบอะไรเยอะนะครับ ขอแค่ลงดันเก็บเลเวลไปมากๆนะครับ เพราะว่าเกมพวกนี้จะเป็นเกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี นะ เป็นแบบ อาร์ พี จี ก็คือแบบ เล่นเก็บเลเวลด่านนะครับ ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องรีบ มันจะมี ขีดจำกัดตรงที่แบบว่าถ้าทำเสร็จแล้วก็เราก็แค่แบบ เราแค่แบบตี เขาเรียกว่าตี ตี ตีทิ้งไว้อะ อืม ตีทิ้งไว้คือที่อะไรวะ คือแบบตี ตีแล้วปล่อยไว้นะครับ ให้มันตีเองอย่างเงี้ย ก็แบบ ตีอัตโนมัติครับ ก็ เอ่อ สองร้อยครั้งใช้เวลาประมาณหกชั่วโมงสี่ สี่สิบนาที นะครับ จนกว่าจะตีเสร็จก็เร็วอยู่พอสมควรนะครับ ก็สองร้อย สองร้อยครั้งก็ หกชั่วโมงสี่ ตีไปก็ปล่อยเลยครับ ปล่อยยาวเลย ปล่อยยาวฮะ ก็แบบไม่ต้องไปเล่นมันนะครับ ก็มีเวลาพักนะครับ ทำเสร็จก็ทำอย่างนั้นแหละ กิจวัตรในเกมนี้เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าผมทำอะไรบ้างนะครับ ใน ในเกมนี้ผมก็จะมีทำไม่กี่อย่างนะครับ ก็จะทำให้แบบครบหนึ่งร้อยอย่าง เอ้ย มันจะเป็นแต้มนะครับ แต้มหนึ่งร้อย มันจะเป็นแต้มกล่องนะครับ กล่อง กล่องพิเศษ เวลาทำครบมันจะได้คะแนนพิเศษมาแล้วเอาไปเปิดกล่องนะครับ ก็ มันจะมีกล่องเลเวลร้อย ร้อย ร้อย ร้อยห้านะครับ ร้อยห้า ก็จะมีกล่องพิเศษที่แบบว่าถ้าเล่นแล้ว ถ้าทำเสร็จ ครบแต้มหนึ่งร้อยสามสิบก็จะได้แบบ กูไม่ต้องพูดแล้วแหละ ไอ้ตรงดันพวกบอสที่อะไรเนี่ย แม่งกระจอกเหี้ยๆเลยสัตว์ โอเค นะครับ เดี๋ยวมาพูดตรงนี้กันดีกว่า โอเคนะครับ กิจวัตรผมกิจกิจวัตรแรกก็คือกดไปที่ Diary นะครับ Diary แล้วก็กด Login ตรงนี้นะครับ ตรงนี้มันจะมี Login ให้ กดที่ Login ปุ๊บ แล้วก็เสร็จนะครับ กด Login ก่อนครั้งแรกนะครับ แล้วก็กดไปที่เอ่อ Day Tag นะครับ มันจะเป็นภารกิจพวกนี้นะครับ เราก็ทำตามในนี้เลยนะครับ ทำตามในนี้มันจะได้แต้มพิเศษนะครับ ตามครบสามอย่างมันได้แต้มพิเศษ แนะนำว่าให้ทำเป็นสีทองนะครับ ให้กด refresh ตรงนี้ จนกว่ามันจะเป็นสีทองนะครับ สีเหลือง ไม่สีทอง สีเหลืองนะครับ ก็ทำแล้วมันจะได้สี่แต้ม ถ้ามัน ถ้าต้องกด refresh แบบนั้นแบบนี้ มันก็จะขึ้นแบบ ถ้ามันแบบนี้นะครับ มันก็จะเป็นแบบ เอ่อ กรอบสีทองนะครับ กรอบ มันจะเป็นกรอบ กรอบขึ้นวิ่งวิ่งวิ่งวนๆกับภารกิจนะครับ ก็ให้ไปทำนะครับ ก็ก็กดตามมันไป ก็ให้มัน มันก็จะพาไปทำนะครับ แล้วก็ทำตรงนี้จนเสร็จนะครับ แล้วก็พอเสร็จจากนี้แล้วนะครับ ก็จะเป็นมาตรงที่ production นะครับ production ก็กด one click นะครับ one click แล้วก็ไปเลยนะครับ กด one click แล้วก็กดออกเลยนะครับ ไม่ต้อง ไม่ต้องไปเรื่องเยอะ แล้วก็กด my status นะครับ ก็จะเป็นแบบ อ่า ลงแร่นะครับ ลงแร่แบบนี้ แล้วก็ไปยึดแร่ได้นะ โดยที่ว่าใช้พลังงานสิบนะครับ แล้วก็ปุ่ม แค่นี้ ไม่ต้องเรื่องเยอะนะครับ ก็กดอย่างนี้นะครับ ตอนนี้พลังงานผมอยู่ที่ห้าร้อยยี่สิบ ยี่สิบเก้า ตรงสังเกตตรงนี้ ถ้าผมไปตีตรงนี้ ตอนต่อไปผมก็จะเหลือพลังงานอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเก้า นะครับ คือเก็บแร่เนี่ยจะใช้พลังงานสิบนะครับ เห็นไหม ใช้พลังงานสิบนะครับ ในการยึดเหมือง โอเค แล้วก็กดไปที่ อ่า อ่า event event list นะครับ แล้วก็มันจะอยู่ข้างล่างนะ สำหรับ ภารกิจที่แบบเราทำเสร็จแล้วนะครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันก็จะมีแบบพวกนี้นะ Impel Down Reward นะครับ Zodiac Base อ่า Go อืม Go Gift แล้วก็ Ten Kill Production ก็กดไปนะครับ แล้วก็ Treasure Hunt นะครับ Treasure Hunt ก็แบบหาสมบัตินะครับ ตรงเนี้ย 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 นั่นนะ อ่า หาสมบัตินะครับ ก็หาไป แต่ก็ไม่ได้ทำหรอก จริงหาแค่ครั้งเดียวก็เสร็จแล้วนะ มันไม่ต้องทำก็ได้นะครับ แล้วก็จะมีแบบ เอ่อ ยึดเหมือง มีกิลนะครับ บริจาคกิล อ่า จะมีกิลอยู่ กิลที่ผมสร้างไว้นะครับ โอเค เดี๋ยวดูดู เอ่อ สมาชิกกิล กิลมีสี่คนเองนะครับ มันจะมีซูเปอร์มิคาสะหนึ่งคนนะครับ ซูเปอร์มิคาสะ แล้วก็ Mikasa Saori ตรงนี้ก็ add เพื่อนไปด้วย แล้วก็จะมีพรฮับ อี เอ็กซ์ อี ก็ add เพื่อนไปด้วย add friend ตรงนี้นะครับ ถ้าถามว่าซูเปอร์มิคาสะ ไม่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 นี่นี่โจทาโร่ โจทาโร่ โจทาโร่นะครับ ตอนนี้พละค่าพลังสู้รบอยู่ที่แปดแสนสองนะครับ อืม ค่าพลังสู้รบอยู่ที่แปดแสนสอง อีสัตว์ ก็พอสมควรนะ นี่ก็คืออ่ามีฮอกนะครับ มีฮอกก็เลือดสองแสนชุบทองสิบดาวนะครับ ก็เหนื่อยพอสมควร แล้วก็เป็นรอคัสสามนะครับ นี่รอคัสสามที่ผมใช้นะครับ เลือดก็อยู่ที่แสนแปดเอง ไม่เยอะนะครับ เนี่ย มีรอคัสสามเป็นตัวหลักกับมีฮอกนะครับ ตอนนี้ที่กำลังจะทำของโจทาโร่ก็จะเป็นเอ่อมิโดระนะครับ ตรงนี้มันจะชื่อมิโรอินะครับ นี่นี่นี่มิโดระกะจะทำตัวนี้นะครับ จะปั้นตัวนี้ขึ้นมานะครับ เพื่อเอามาแทนอ่าชอปเปอร์ เพราะว่าถ้าเอามาแทนชอปเปอร์ไม่ต้องฮิวเยอะนะครับ ไม่ต้องใช้ฮิวเยอะ เพราะว่าฮิวสองอยู่แล้ว ก็คือรอถ้าไม่ตายก็จะฮิวเลือดให้เพื่อนนะครับ แล้วก็คายักก็จะฮิวเลือดอยู่แล้วนะครับ ก็จะใช้ตัวนี้เป็นตัวเพิ่มโทสะแทนนะครับ ส่วน Mikasa Saori ก็ตอนนี้เลเวลร้อยสิบเอ็ดแล้วนะจ๊ะ ในความโหดเหี้ยม ตอนนี้ก็ใช้ตัวหลักเป็นเอ่อพลเอกอ่าพลเอกอาโอคิยินะครับ แต่อาโอคิยิเนี่ยผมจะไม่ทำนะครับ จะไม่แบบไปไปยุ่งไปยุ่งเยอะนะครับ เพราะว่าผมไปทำฮิราโฮชิ คือของเลเวลร้อยสิบ คือแบบถ้าไม่ตายทีเป็นล้านอะคือแบบโหดมาก คือใช้ตรงนี้ใช้ฮิวสามนะครับ จะมีคายะฮิวคายะคลาสสองแต่ว่ารอเลเวลร้อยสิบนะครับ ผมจะทำเป็นคลาสสามส่วนอ่าลิลุนะครับลิลุก็จะเป็นแบบตัวฮิวแบบชนิดที่แบบว่าเอ่อเอาไว้แบบฮิวฮิวช่วยเฉยๆนะครับ เพราะว่าเกรดมันก็ไม่ได้ดีไปกว่าเอ่อวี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 นะครับวีวีไม่ได้ดีไปกว่าไปกว่ากันนะครับ ว่าใช้ลิลุไปเหอะนะครับลิลุก็จะเป็นแบบถ้าไม่ตายก็จะเป็นแบบฮิวเออไม่ใช่ฮิวจะเพิ่มโทสะนะครับทั้งทีมนะครับสามสิบห้าแล้วก็ฟื้นโทสะตัวเองหนึ่งร้อยนะครับก็แปลว่าใช้ท่าไม่ตายได้เรื่อยๆนะครับ ส่วนชิราโฮชินะครับก็จะฮิวช่วงต้นนะครับฮิวช่วงต้น ก็จะฮิวไป ยี่สิบห้าอ่าแล้วก็ได้เกาะนะครับเกาะเขียวทั้งทีมนะครับเป็นเกาะป้องกันทั้งทีมนะครับ soft damage ส่วนถ้าไม่ตายก็จะเป็นแบบทำ damage นะครับทั้งทีมไปเรื่อยๆนะครับ โอเค ส่วนพรฮับ อี เอ็กซ์ อี ของน้องผมก็จะเป็นแบบใช้ตัวหลักเป็นอาโอคินะครับ แล้วก็อัดตัวตัวผมแล้วก็ S นะครับอ่าใช้ S ใช้ S แล้วก็ผมผมเนี่ยก็จะเป็นของน้องผมเนี่ยก็จะเป็นแบบสายนี้นะครับเป็นถ้าไม่ตายเลือกใช้นะครับ ก็จะเป็นของอาโอคิเหมือนกันนะครับ ส่วนตัวนี้จะใช้ท่าไม่ตายของคอโคไดนะครับ ตัวนี้ตัวนี้ใช้ท่าไม่ใช่ ตัวนี้ใช้ท่าไม่ตายของเอ่อเอ่ออาโอคินะครับ ส่วนโจทาโร่โจทาโร่หัวแคน โจโตโร่หัวแคนนะครับ หัวแคนก็จะเป็นเอ่อ หัวแคนก็จะเป็นท่าไม้ตายของ ไอ้คอคโคไดนะครับ อืม มันก็จะขึ้นแบบนี้ เมื่อก่อน อ่า ส่วน S เนี่ยก็ซื้อมานะครับ <laughs> ซื้อ S มาทำไมก็ไม่รู้ เพราะว่า Mikasa Saori ไม่ได้ซื้อ S มา แต่ก็มี S อยู่นะครับ นี่เห็นไหม เพราะมันจะมีกิจกรรมหนึ่งที่เรียกว่า Hollow นะครับ กิจกรรม Hollow พาไปดู นี่นี่นี่ Battlefield นะครับ Pirate Battlefield นะครับ มันจะผมจะเรียกว่า Hollow นะครับ เพราะว่ามันเขียนว่า เอ่อ Honor นะครับ เอ่อ Honor Honor แบบ Honor Shop
ก็จะเป็นแบบ พวกแบบเอ่อเวลาเราลงก็จะได้แต้มมานะครับ ก็แล้วก็แต้มพวกนี้ไปซื้อนะครับ ซื้อของที่อยากได้ในนี้นะครับ ตอนนี้เนี่ยกะจะซื้อ ไม่ได้กะจะซื้อใครนะครับแองเจลิก้าก็ไม่คิดจะซื้อเอสก็ไม่คิดจะซื้อแล้วนะครับ ก็เป็นแบบน่าจะประมาณว่า ซื้อไอ้นี่นะครับ แล้วก็เอาไปอัดโซโลให้หมดนะครับ มันจะเป็นของขวัญนะ มันก็จะให้ของขวัญแบบตรงนี้นะครับ เป็น gift นะเป็น gift แบบนี้ พอให้เนี่ย เลเวลต่อไปก็จะได้แบบเนี่ย life ตอนนี้เลือดตอนนี้ก็อยู่ที่พันเก้านะครับ ที่บวกตอนนี้คือพันเก้า ถ้าให้เลื่อนเวลเป็นเวลสิบแปดก็จะได้ให้เลือดเป็นสองพันหกสิบนะครับ ซึ่งก็จะให้มาอีกเรื่อยๆนะครับ ก็จะบวกไปเรื่อยๆนั่นแหละ ใช้ reborn สองครั้งมันก็จะบอกไว้ไว้ว่าใช้ reborn เท่าไหร่ใช้อะไรเท่าไหร่ reborn ก็คือเกิดใหม่นะครับ เกิดใหม่ก็คือทำให้ตัวละครเนี่ยจะมีค่า stat ตรงนี้เพิ่มขึ้นนะครับ พวกค่า strength นะครับ เพิ่มขึ้น คือแบบเกรียนอะ <laughs> ตอนนี้คือโซโลกูเฮียมาก เกรียนสัสๆเกรียนแบบไม่ต้องสืบ โอเคนะครับ ก็ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ฮะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับผม เดี๋ยวทำให้ดูก่อน โอเค ตีทิ้งไว้ ตีทิ้งไว้ เขาเรียกว่าตีทิ้งไว้ โอเค ไหนว่า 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 ยามา โอเค เอาละครับทุกคน ฝันดีฮะ โอเค แบบนี้นะครับ แล้วก็ ออกเกมไปนอนซะ ฝันดีครับ บ๊ายบายครับผม